สำหรับคนที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงชะตาโดยรวมในปีต่อๆไป มีแนวโน้มจะเปิดรับโชคลาภและโอกาสด้านทรัพย์สินมากขึ้น เหมือนน้ำที่เริ่มไหลมาบรรจบที่ตลิ่ง เงินทองไหลมาไม่ขาดมือจริงๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือ โชคลาภนี้จะมาเป็นช่วงๆ และมักมาพร้อมกับโอกาสที่ต้องตัดสินใจรวดเร็ว ดังนั้น ถ้ารู้จักตั้งสติ วางแผน ใช้สติปัญญาในการตัดสินใจ จะสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นรายได้ที่มั่นคงได้ คนเกิดปีนี้ในช่วงวัยทำงาน จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือจากผู้มีอำนาจ ทำให้หน้าที่การงานขยับขยายขึ้น มีโอกาสได้งานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัว หรือโปรเจกต์ที่มีผลตอบแทนสูง